สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกันกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับคลิป random ไพ่ในหัวข้อความรักค่ะ วันนี้เราจะมาด้วยไพ่อนัตตาทาโร่นะคะ ของศิลปินชาวไทยที่แสนสง่างามนะคะ ลวดลายไทยที่วิจิตรบรรจงนะคะ เราจะมาถามไพ่กันว่า ครั้งนี้ไพ่อยากจะสื่อสารกับท่านที่กำลังเจอความสัมพันธ์รูปแบบใดอยู่นะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่ฟังคลิกเข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าตรงกับสิ่งที่ตัวเองกำลังพบเจอก็รับเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวการอ่านไพ่ของตนได้เลยนะคะ เรามาอธิษฐานเปิดไพ่กันค่ะ ไพ่อยากจะสื่อสารกับท่านที่กำลังเจอกับความสัมพันธ์รูปแบบใดคะ ราชินีถือเหรียญ คนที่ได้รับความรักและคุณค่าอย่างมากมาย 4ถ้วย แต่ว่าความรักนี้อาจจะมีอุปสรรค หรือยังไม่ได้ทุกอย่างแบบเต็มพร้อมอะนะคะ ยังไม่ได้ทุกอย่างแบบครบถ้วนนะคะ แต่ว่าคุณนั้นน่ะกำลังแบบถูกรักอยู่ โอ้ ทีนี้แบบ4ถ้วยแล้วก็7ดาบ น่าจะเป็นเช่นนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คุณอาจจะใช้เวลาโฟกัสกับตัวเองและไม่ค่อยมีความรักเข้ามาทักทาย แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีใครสนใจคุณ ไม่ใช่ว่าไม่มีใครรักคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ถูกใส่ใจมากๆเลย หรือคุณกำลังถูกแอบรักแอบชอบมากๆ และคนคนนี้เมื่อรักคุณก็โฟกัสที่คุณ แต่เขากำลังแอบรักแอบชอบและกำลังพัฒนาตัวเองหรือพยายามทำทุกอย่างในชีวิตให้พร้อมที่จะมีคุณนะคะ บางท่านมีคนชอบคุณอยู่มากๆ บางท่านมีคนที่กำลังคลั่งรักคุณอยู่ แอบรักคุณมากมาย ทำเพื่อคุณอย่างมากมาย หรือเตรียมความพร้อมทุกอย่างเพื่อที่จะมีคุณอย่างมากมายนะคะ แล้วคุณก็อยู่ในใจของเขาในแบบที่เขาโฟกัสเพียงคุณเลยนะคะ มาดูต่อค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่อาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน หรือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ 7ดาบคือการแบบวางแผนทำอะไรโดยที่คุณไม่รู้อยู่มากมาย แต่คุณเป็นผู้ที่ได้รับคุณค่ามากๆนะคะ ดูต่อค่ะ The Star นั่นไงคะ พลังงานของความเป็นที่ชื่นใจ เป็นที่ปรารถนา <laughs> เป็นที่รักน่ะนะคะ ดูใต้สำรับไพ่ The Magician ไพ่ในครั้งนี้อยากบอกกับคนที่กำลังโสดอยู่ หรือบอกกับท่านที่ มีคนคุยมีคนชอบพอ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ขยับเลย เหมือนเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง ไม่ขยับ ยังไม่พัฒนา เท่าไหร่ ยังไม่เห็นผลชัดเจนอะไรเท่าไหร่นะคะ ก็ได้ค่ะ หรือบางท่านโสดเลยนะคะ แต่มีคนชอบคุณ มีคนรักคุณมากๆ และทำทุกอย่างเพื่อคุณ ทำทุกอย่างเพื่อพร้อมที่จะมีคุณ ขอให้โปรดรู้ไว้ว่าคุณมีความหมายที่สำคัญมากๆต่อใจของเขา นะคะ มีความหมายที่สำคัญอย่างยิ่งต่อใจของเธอผู้นั้นนะคะ ต่อให้พี่ๆเพื่อนๆเป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายนะคะ อาจจะเป็นคุณที่รู้สึก ว่าโฟกัสที่ใครบางคนและอยู่ในใจเสมอ และคุณก็อยากจะพยายามที่จะเติบโตเพื่อที่จะได้ดูแลเธอ ขอให้รู้ว่า เหมือนกับเธอก็ ไม่ได้มีใครในใจ และมีคุณ ที่ ภาษีดีกว่าผู้อื่นนักน่ะนะคะ ประมาณว่าถูกโฟกัส ถูกใส่ใจ ถูกคิดถึงมากกว่าคนอื่น แม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนที่แสดงออกอะไรมากมาย แม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนที่ แบบ สื่อสารอะไรมากมายนะคะ แต่ ดูเหมือนว่าเธอ มี คุณแบบสำคัญสำคัญในใจอะนะคะ มีคุณที่ เธอคิดถึงเสมอนะคะ เราไปดูต่อกันว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เช่นนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ณเวลานี้ และเราจะมาดูสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในอนาคตกันนะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในสายสัมพันธ์นี้คืออะไรคะ ไพ่มีผลภายใน 6 เดือนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ราชินีถือดาบค่ะ โอ้ยความชัดเจนค่ะ ราชินีถือดาบคือแบบ ความชัดเจนนะคะ ความกระจ่างนะคะ และ10ถ้วยไม่ใช่10ถ้วยค่ะ10เหรียญ <chuckles> 10เหรียญคือพลังงานของ commitment นะคะ ความมั่นคงหยิบยื่นมอบความมั่นคง มอบความใส่ใจ มอบความทุ่มเท มอบความรักที่จับต้องได้นะคะ มอบการแบบ ทุ่มเท เพราะว่าอัศวินถือเหรียญน่ะหมายถึงการ ทุ่มเทแรงกายทั้งแรงกายแรงใจแบบจริงจังให้กับความรักความสัมพันธ์สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักครั้งนี้ภายใน 6 เดือนนี้ ซึ่งอาจจะเกิดก่อนก็ได้นะคะพี่ๆเพื่อนๆหรือทยอยเกิดภายใน 6 เดือนนี้ก็ได้ค่ะ คุณกำลังจะได้รับความทุ่มเทอย่างจริงจังเข้าหาคุณนะคะ ขอ อนุญาตดูแลขออนุญาตเคียงข้างขออนุญาต ผูกมัดนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณและพูดคุยถึง ความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ พูดคุยถึง ความมั่นคง พูดคุยถึงการที่อยากจะสร้างอนาคตร่วมกันกับคุณ ทีนี้มีไพ่5ดาบ 5ดาบแปลว่าความวุ่นวายจบลงสิ้นสุดลงนะคะ โอ้ ปัญหาสิ้นสุดลง แปลว่าการพิชิตด้วยนะคะ พิชิตสงคราม 8ดาบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของความ ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของความคลุมเครืออย่างนั้นก็ได้นะคะ หรือความกังวลนะคะ และ5ดาบกับ8ดาบ สิ้นสุดความกังวล พิชิต ความกังวล พิสูจน์ตัวเองให้คุณคลายกังวลก็ได้นะคะ เพราะว่าความมั่นใจ การได้รับอะไรที่กระจ่าง การได้พบ การได้ฟังคำพูดที่ชัดเจนนะคะ การได้รับการบอกเล่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นแผนการในใจความคิดในใจของอีกฝ่าย นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น โอ้ ราชาถือไม้เท้านะคะ คนทุ่มเท นะคะ คนที่พยายามแบบ ทุ่มเทความรักให้นะคะ ความชัดเจนก็มาจริงๆนะคะ มอบความชัดเจนนะคะ พิสูจน์ตัวเองกับคุณ นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิด Judgment ค่ะ Judgment แปลว่าหลุดพ้นออกจากสถานการณ์เดิมๆ หรือเปลี่ยนผ่านไปสู่สถานการณ์ใหม่อย่างแน่นอน อันนี้การเดินทางค่ะ นะคะ 8ถ้วยคือการเดินทางออกจากสถานะเดิมๆ ออกจากจุดเดิมๆที่คุณเป็นอยู่ หรือบางท่านอาจจะได้เดินทางนะคะ ไปในที่แห่งใหม่เพราะว่าความรักความสัมพันธ์นี้เข้ามาแล้ว Emperor นะคะไพ่จักรพรรดิ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คือจะมีคนพาคุณออกจากสถานะเดิม จะมีผู้ที่เข้ามาชัดเจนและพิชิตใจคุณพาคุณออกจาก ที่เดิมๆนะคะที่เป็นอยู่นะคะที่เดิมๆเนี่ยไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องแบบอุ๊ยจากเลยแบบ เปลี่ยนแปลงเลยแต่หมายถึงได้เดินทางนะคะได้เปลี่ยนแปลงนะคะสถานที่ อะไรเพราะว่ามีความสัมพันธ์นี้เข้ามาชัดเจนได้รับการพิสูจน์ใจ นะคะถูกพิสูจน์รักนะคะถูกมุ่งหมายถูกทุ่มเทให้ด้วยรักนะคะ ดูต่อกันค่ะอะไรที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกนะคะ มีไพ่ สี่ดาบค่ะสี่ดาบแปลว่าหยุดพักนะคะอ้าวการพักผ่อนการรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วการแบบ vacation แบบท่องเที่ยว Temperance นะคะแล้วแปลว่าความร่มเย็นด้วยและแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าเดิมมันเหมือนกับว่าคุณได้พักกายพักใจกินอิ่มนอนหลับทำนองนั้นนะคะใต้สำรับสี่ไม้เท้า9ถ้วยนะคะการครองรักอย่างอบอุ่นนะคะความรู้สึกที่เติมเต็มหัวใจ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้ก็คือการผูกมัดการลงเอยการ เติมเต็มความรู้สึกให้กันและกัน with fulfillment สมปรารถนา สี่ดาบนะแปลว่าการนอนหลับพักผ่อนนะคะเหมือนกับพักผ่อนเคียงข้างกัน <laughs> พักผ่อนเคียงข้างกันเดินทางเคียงข้างกัน แบบเปลี่ยนที่พัก เปลี่ยนบรรยากาศอะไรแบบนี้นะคะและได้ดูแลกันและกันทั้งยามสุขยามทุกข์ยาม คือไม่ว่าคุณจะอ่อนแอหรือเข้มแข็งคุณจะได้มีกันและกันคุณได้รับการดูแลประคบประหงมเขาได้รับกำลังใจและการแบบ พะเนาพะนออย่างนั้นนะคะมอบให้กันและกันนะคะเตรียมตัวรับพลังงานเช่นนี้เลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆโอ้ยดีนะคะนี่คือสิ่งที่มีเกณฑ์ว่าจะเกิดขึ้นนะคะเรามาเปิดไพ่เพิ่มกันค่ะว่าไพ่ Oracle กันบ้างนะคะเอฟได้ไพ่ Oracle มาใหม่ พระแม่ลักษมีความรักของพระแม่ลักษมีเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากจะ บอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์บ้างนะคะ นี่ค่ะขอไพ่สวยเลยนะคะสีชมพูเข้ม ไพ่ความรักของพระแม่ลักษมีนะคะอยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ครั้งนี้บ้างคะ นั่นไงบอกแล้วว่ามีคนแอบคลั่งรักคุณอยู่หรือว่ามีคนแอบชอบคุณอยู่หรือถ้าหากคุณก็รู้ว่าใครนะคะ คนที่คุณก็รู้ว่าใครก็แน่นอนเลยว่าแม้ว่ายังไม่เห็น สิ่งที่เขามอบให้แต่แน่นอนเขาทุ่มเทเพื่อคุณอยู่แน่นอนนะคะแอบคลั่งรักแอบชอบคุณอยู่คุณมีคนที่ชอบคุณอยู่มากมายหรือบางท่านอาจจะคุยกันอยู่ก็ได้สานสัมพันธ์กันอยู่นะคะคนคนนี้ อาจจะไม่ได้หมายถึงแอบชอบแอบรักคุณ แต่หมายถึง กำลังเตรียมกำลังวางแผนอะไรมากมายนะคะ โดยที่คุณอาจไม่ได้รู้ทั้งหมดนะคะ แต่เขาแน่นอนเขากำลังวางแผนระยะยาวเพื่อเราอะนะคะ เพื่อกันและกันพัฒนาความสัมพันธ์ไพ่ออกมาบอกเลยว่า คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ คุณทั้งคู่ เกิดมาเพื่อจะพัฒนาความสัมพันธ์เพื่อที่จะอยู่ด้วยกัน แบบ มาเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันเติบโต ถ้าคุณได้พบกันแล้วรู้จักกันแล้วมีกันและกันในใจ การมีเขาเข้ามาในชีวิตของคุณทำให้คุณรู้จักความรัก รู้จักรักตัวเองเพิ่มขึ้นด้วย รู้จักอยู่กับตัวเองอย่างสบายใจ ยิ่งอยู่กับเขาก็ยิ่งมีความสุข หรืออยู่กับตัวเองก็สบายใจ เพราะถูกรักจากเขา และเขาก็เช่นเดียวกัน ยิ่งพบคุณก็ยิ่งทำให้เขารู้จักความหมายของคำว่ารักแท้ True Love นั้นเป็นยังไง การได้รักเหลือเกินนะคะ การได้เมตตาเหลือเกินอย่างแท้จริงนะคะ การได้เป็นฝ่ายรักให้มากๆ แล้วก็ยิ่งมีความสุข แล้วก็ยิ่งมี กำลังวังชา มีชีวิตชีวานั้นเป็นยังไงนะคะ พลังงานแห่งความรักนั้นเปลี่ยนเขาไปอย่างไรนะคะ และ เขาตั้งใจจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไม่ให้หยุดอยู่แค่ชอบแค่นั้นนะคะ นี่ไง แต่ว่าคุณต้องถูกปิดกั้นก่อน คุณต้องไพ่พระแม่ลักษมีออกมาว่าการที่คุณถูกปิดกั้นก่อนจะทำให้คุณรู้จักรักตัวเอง เป็นด้วยไม่ใช่แค่ต้อนรับการดูแลและใส่ใจ และได้รับการ เอาใจใส่เพียงอย่างเดียว เพราะการที่คุณถูกปิดกั้นบ้างแล้วรู้จักดูแลตัวเอง รักตัวเองเหมือนกับรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเอง มันจะทำให้คุณซาบซึ้ง และสัมผัส ห้วงรักที่ถูกทุ่มเทได้มากขึ้น เหมือนสัมผัสความสุขได้มากขึ้น True Love รักแท้ที่คือรักแท้ และสัมผัสรักแท้ได้มากขึ้นนะคะ อุ๊ย จะดีกว่าเดิม จบค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้อ่านแบบกระชับหน่อยนะคะ นี่คือพลังงานที่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่ไม่ได้มีภาวะจะได้เรียนรู้การเติบโต จากปัญหาอะไรต่อกันเลย จึงต้องมีเหตุการณ์ที่ว่ากว่าจะได้ลงเอยอาจจะมีระยะทางที่กั้นขวางแล้ว ระยะทางพิสูจน์ม้ากันเวลาพิสูจน์คนเนาะแบบบางทีคุณทั้งคู่อาจจะไม่ได้รับรู้รักแท้ตั้งแต่แรกที่รัก ตั้งแต่แรกที่ชอบ ตั้งแต่แรกที่มีความสิเน่หานะคะแบบแต่ความเสน่หานี่แหละจะพัฒนาไปสู่ True Love หรือว่ารักแท้ในท้ายที่สุดแล้วได้พัฒนาความสัมพันธ์ลงเอย coming together ลงเอยอยู่เคียงข้าง สานสัมพันธ์อยู่ใกล้ชิด มันเหมือนกับว่า เกณฑ์ของคนเรา เติบโตจากปัญหาเติบโตจากความคำนึงถึงคิดคำนึงถึงเติบโตจากการที่ยังไม่ได้ดังใจแต่ก็รักอยู่อย่างนั้นแล้วก็ผ่านความทุกข์ความอะไรนะคะโชคชะตาของคุณทั้งคู่จะเป็นโชคชะตาที่อยู่ด้วยกันแล้ว better มากเลย better than before <laughs> นี่คือพลังงานที่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ เอาอาสาจะเอาใจกันเอา แบบ อาสาที่ต่างคนต่างมีภาวะนี้ต่อกันเติมแต่ความละมุนใจให้กันอยากแบบ อยาก ออดอ้อนกันและกันอยากทุ่มเทเขาก็อยากทุ่มเทเขาก็อยากจะมีฐานะเป็นผู้ทุ่มเทอุทิศรักให้เหลือเกินและเขาก็มีหน้าที่ในความรู้สึกที่คุณทำให้เขาหันแต่ด้านอบอุ่น ซึ่งมนุษย์เราแม้แต่คุณเองก็ย่อมรู้ตัวเองใช่ไหมคะว่า เราบกพร่องเป็นธรรมดาเนาะนะคะแต่ต่อให้คุณมีด้านนี้ต่อให้เขามีด้านนี้ เวลายามอยู่กับคุณคุณก็น่ารัก <laughs> ขออนุญาตพูดความจริงตามไพ่คุณก็น่ารักเหลือเกินน่ะที่ คุณปิดกั้นด้านลบที่จะต้องเรียนรู้ต่อกันเลยยังไงเขาก็การุณาต่อคุณแท้น่ะนะคะและ คุณก็มีพลังงานด้านนี้ต่อเขาและบางทีคุณอาจจะไม่ได้เรียนรู้ด้านถูกขัดอกแบบ โอเคอยู่กับเขา ยังไงก็ต้องมีเรื่องขัดอกขัดใจกันเป็นธรรมดาแต่เขาชอบง้อเขาชอบแบบ ยอมมานะคะคุณจะไม่ได้เรียนรู้เท่าไหร่คุณจะต้องถูกปิดกั้นพลังงานด้านนี้เพื่อเรียนรู้ด้านนี้ ตอนระหว่างรอเขาและเขาก็เหมือนกันถูกปิดกั้นพลังงานด้านถูกบำรุงขวัญและกำลังใจถูกบำรุงความเย้ายวนถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานแห่งการถูกเติมความอ่อนหวานละมุนไปซะทุกอย่างและ บางทีนะคะบางทีเป็นพลังงานที่ว่าถ้าแล้วสลับอ่านสลับกันให้ด้วยพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายแน่นอนเลยว่าคุณมีพลังงานด้านที่ว่า ไม่ค่อยปลุกความแวดแวด แบบเอาแต่ใจเอาแต่ใจแบบเธอจะสงบสติ อารมณ์ตัวเองได้แบบ บางทีไม่ทันได้เผลอไม่ใช่ว่ากับใครก็ได้นะคะที่เธอจะใจดี ไม่ใช่ว่าเธอจะสนใจใยดีใครก็ได้นะคะอุ๊ยพูดแบบใส่อารมณ์แทนไม่ใช่ว่าใครเธอก็จะอยากแบบ ฉอเลาะไปหมดออดอ้อนไปหมดแบบเสียพลังงานไปแบบเพื่อใครเมื่อเธอรู้ตัวว่าคนคนไหนไม่ใช่คนคนไหนไม่ได้ คนคนไหนไม่ใช่คน ที่แบบ กระตุ้นด้านที่เธออยากออดอ้อนน่ะกระตุ้นด้านที่เธออยาก จะยินยอมแบบโปรยเสน่ห์ใส่อะเธอไม่ทำเธอไม่แลเลยนะคะจริงๆพลังงานนี้เพราะคุณมีพลังงานในตัวเองที่กระตุ้นด้านนั้นกระตุ้นด้านแบบ แสนดีต่อคุณหรือแบบอยากจะพูดแบบ เธอเป็นคนที่ชอบมากๆไม่รู้ทำไมภูมิใจในตัวเองที่ทำให้คุณหลงใหลแล้วเธอก็ จะมีพลังงานนี้ที่จะทำเช่นนี้และไม่มีแบบภาวะที่คุณทั้งคู่จะเรียนรู้ด้าน toxic ใส่กันเท่าไหร่มีบ้างแต่เป็นสิ่งที่ทนได้เป็นแบบพิษที่ทนได้เหมือนน้ำตาลธรรมดาใช่ไหมคะน้ำตาลย่อม มีพิษนั่นแหละเนาะเป็นพิษที่ ทนได้อะนั่นแหละนะคะ <chuckles> และนั่นแหละอาการที่ยังไงยังไงคุณทั้งคู่ก็รู้สึก ว่า ทนกันและกันได้ไม่ลำบากเลยอ่อนโยนต่อกันและกันได้อย่างไม่ต้องพยายามเลยและคุณทั้งคู่ก็เลยถูกปิดกั้นด้วยเรื่องนี้มันจะมีช่วงอายุนะคะมันจะมีช่วงวัยช่วงอายุที่ว่าคุณต้องผ่าน เรื่องราวเพื่อเติบโตเพราะว่าหากบางทีหากไม่เติบโตได้อย่างเพียงพอ อะไรๆก็เป็นความเสี่ยงทั้งนั้นแหละใช่ไหมคะอะไรๆก็เป็นความ ไม่เที่ยงไม่แน่แท้เลยว่า สุดท้ายแล้วคุณจะเข้าใจรักแท้ได้หรือไม่จากการได้รับแต่ ด้าน แต่การได้เรียนรู้แต่ด้านแบบ เติมแต่ความเสน่หาให้กันไม่อาจทำให้คนได้เติบโตซึ่งมันจำเป็นต่อภารกิจชีวิตด้านอื่นด้วยนะคะจำเป็นต่อเรื่องอื่นๆด้วยคุณทั้งคู่มารักกันก็จริงมาพบกันก็จริงมาเพื่อเคียงคู่นะคะมาเพื่อเคียงคู่และเป็น รักที่ดีที่สุดในชีวิตของกันและกันเพียงแต่ว่า จะต้อง ใช้พลังงานแห่งรักนี้เป็นกำลังในการ ขับเคลื่อนนะคะเป็นพลังใจในการสร้างสรรค์เรื่องราวต่างๆด้วยนะคะเพื่อ เหมือนกับตอบแทนโลกด้วยอะนะคะมารักกันก็ได้ ใช้พลังงานแห่งรักนี้ตอบแทนต่อโลกด้วยนี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะโอ๊ยไพ่แบบแสนดีจังเลยนะคะไพ่ไม่ได้มีแต่เรื่องราวพลังด้านดีนะคะแต่ไพ่ออกมาด้านนี้เพื่อให้เห็นว่า คุณคู่ควร กับความรักคุณเป็นที่รักนะคะและอย่ากังวลใจไปเลยนะคะคุณมีช่วงเวลาที่แสนดีที่จะได้ เบิกบานร่วมกันและเวลานั้นอีกไม่นานเลยนะคะแล้วการครองคู่ของคุณคุณถูกรักได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะคุณถูกเขารักได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำและเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยนี่คือความรักที่คุณได้รับนะคะ นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนมีความสุขในชีวิต มีความสุขในความรักค่ะ ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจ แข็งแรง แจ่มใสเบิกบาน สมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะ นอนหลับฝันดีมีตังใช้ เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจ รู้ว่าตัวเองเป็นที่รัก ความรักปกป้องคุ้มครองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะคะ อวดกล่องไพ่เผื่อพี่ๆเพื่อนๆจะต้องอยากรู้แน่เลยว่าไพ่สำรับนี้คือไพ่อะไรนี่นะคะ เอฟสั่งมาจาก Love of ลักษมีนะคะ ความรักของพระแม่ลักษมี สั่งมาจาก เอฟลืมชื่อเพจนะคะ นี่ค่ะ เอฟสั่งมาจากเพจนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆอ๋อกล้องไม่ชัดค่ะ นาลินนะคะ นี่ค่ะนะคะ ได้แล้วสวยงามมากเลย pre-order มาจบแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณอีกครั้งค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วสวยจังเลยสวยทุกใบเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆวันนี้ ไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ